เผลอแป๊บเดียวเราเดินทางมาถึงช่วงสิ้นปีกันแล้วนะคะ ศิขอถามตรงๆประโยคเดียวเลยนะ ปีนี้สำหรับคุณมันหนักไหมคะ โลกหมุนเร็ว เอ ไอ เก่งขึ้น เศรษฐกิจพลิกไปมา หลายคนบอกสิว่าแค่ประคองใจให้ผ่านไปในแต่ละวัน ก็เหนื่อยจนไม่มีเวลาจะหายใจแล้ว ช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะ เรามักจะเห็นคนพูดถึงแต่ New Year Resolution หรือว่าเป้าหมายใหม่ๆ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปแบกเป้าหมายใหม่ๆนั้นศิอยากชวนทุกคนค่ะ มาวางขยะเก่าๆที่เราแบกมาทั้งปีลงก่อน ในคลิปนี้นะคะศิจะสรุป สาม ก้อนหินหนักๆ ที่คนยุคนี้ชอบแบกไว้โดยไม่รู้ตัวค่ะ และอยากชวนคุณทิ้งมันไว้ในปีนี้ค่ะ หนึ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำร้ายคนเก่งๆยุคนี้มากที่สุดเลย นั่นคืออยากชวนให้ทิ้งความรู้สึกผิดเวลาพักผ่อนค่ะ ปีที่ผ่านมาคุณเป็นไหมคะ นั่งดูซีรีส์อยู่ก็รู้สึกผิด เอ๊ะ เราเสียเวลาไปทำไม ทำไมไม่ไปพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณเป็นแบบนี้นะคะ ลองเคาะเคาะเคาะหัวใจตัวเองดูนะ ว่าลึกๆแล้วคุณมี mindset ที่ว่าถ้าเรายุ่งเราจะมีค่า ลองหยิบมือถือขึ้นมาดูสิคะ เวลาที่แบตมือถือเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะรีบวิ่งหาสายชาร์จแทบตายเลยเนาะ เพราะกลัวมันดับ แต่กับตัวเราเองล่ะคะ พอแบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณกลับฝืนใช้ร่างกายสมองจิตใจของคุณต่อจนเครื่องน็อก มนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักรนะคะ การพักผ่อนไม่ใช่รางวัล แต่มันคือสิ่งจำเป็นพื้นฐานของชีวิต ในทางวิทยาศาสตร์สมอง เวลาที่เรานั่งเฉยๆเนี่ยนะ สมองไม่ได้หยุดทำงานนะคะ แต่เขาเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า default mode network มันคือช่วงเวลาที่สมองกำลังประติดประต่อไอเดีย หรือทำให้คุณฉลาดขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นทิ้งความรู้สึกผิด การนอนโง่ๆสักวันหนึ่งไม่ได้แปลว่าคุณขี้เกียจ แต่มันคือการเตรียมเครื่องให้พร้อมในการวิ่งต่อค่ะ สอง ทิ้งความพยายามที่จะควบคุมทุกอย่าง ปีนี้สอนเราเจ็บแสบหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ ว่าโลกเนี้ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ เราเครียดเพราะเราพยายามบงการสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราอยากให้อัลกอริทึมรักเรา อยากให้ลูกน้องได้ดั่งใจ อยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นเดี๋ยวนี้ บางทีเราก็เผลอสวมบทบาท ซี อี โอ ของจักรวาล เหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ ทิ้งความคาดหวังที่จะคุมทุกอย่างเนี่ยไว้นะ แล้วเปลี่ยน mindset ตัวเองค่ะ ให้กลายเป็นนักโต้คลื่น ไม่ว่าคลื่นจะมาลูกใหญ่แค่ไหน เราห้ามไม่ได้ค่ะ แต่เราสามารถทรงตัวบนกระดานให้ดีที่สุด เหมือนที่คุณโมกอแดด อดีตผู้บริหาร Google X พูดไว้ในสมการความสุขค่ะว่า ในโลกยุค เอ ไอ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือ ความพยายามของเราค่ะ ส่วนผลลัพธ์เป็นเรื่องของจักรวาล หน้าที่ของเราคือ committed to the action but detached from the outcome ทุ่มเทอย่างเต็มที่เลยค่ะ และก็ปล่อยวางในผลลัพธ์ นี่แหละค่ะ คือวิถีของคนสำเร็จที่ใจเบาสบายที่สุดในยุคนี้ และข้อสุดท้ายหนักที่สุดทิ้งยากที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือไม้บรรทัดของคนอื่นค่ะ เราอยู่ในยุคที่แค่ใช้นิ้วโป้งไถๆๆก็เห็นความสำเร็จของคนอื่นเป็นร้อยเรื่อง เพื่อนได้ตำแหน่งคนนั้นไปเที่ยว น้องคนนี้มีบ้านอยู่แล้ว คู่รักคู่นั้นเขารักกันจังเลย มันง่ายมากเลยนะคะ ที่เราจะกลับมามองตัวเองแล้วรู้สึกว่าทำไมเรากระจอกจังเลย ทำไมเราช้า ทำไมเราแย่แบบนี้ สิอยากให้คุณถามใจตัวเองดีๆนะคะ ที่คุณทุกข์ตอนนี้อยู่ เป็นเพราะชีวิตคุณมันแย่จริงๆ หรือเป็นเพราะคุณกำลังเอาบทเรียนที่สิบของตัวเอง ไปเทียบกับบทที่ห้าสิบของคนอื่นกันแน่ โซเชียลมีเดียคือไฮไลท์ที่คัดมาแล้ว แต่ชีวิตจริงคือ behind the scene อย่าเอาเบื้องหลังที่ยุ่งเหยิงของเราไปเปรียบเทียบกับการจัดไฟหน้าเวทีของคนอื่นนะคะ มันไม่ยุติธรรมเลยต่อตัวคุณเอง ดอกไม้ในสวนไม่เคยแข่งกันบาน ดอกกุหลาบไม่เคยหันไปถามดอกทานตะวันว่าทำไมฉันไม่สีเหลืองเหมือนเธอล่ะ คุณเองก็เหมือนกัน ปีใหม่นี้แทนที่จะมองไปข้างหน้าว่าคุณยังขาดอะไร ลองมองมุมใหม่ดูไหมคะ มีประโยคนึงที่ศิชอบมาก เขาบอกว่า measure the gain not the gap วัดสิ่งที่ได้มา อย่าไปวัดช่องว่างของสิ่งที่ขาดหายไป อย่ามัวแต่มองว่าเหลือทางอีกไกลแค่ไหน แต่ให้หันกลับมามองว่าคุณเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว ลองนึกถึงตัวเองในวันแรกของปีนี้ดูนะคะ จนถึงวินาทีนี้คุณผ่านเรื่องหนักๆมาได้กี่เรื่อง คุณรอดจากวันที่แย่ที่สุดมาได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แค่นี้คุณก็เก่งมากๆแล้วค่ะ กลับมาโฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเอง ความรู้สึกผิด การอยากควบคุมและก็การเปรียบเทียบ สาม ก้อนหินนี้แหละ ที่อยากให้ทิ้งไว้ในปีนี้ค่ะ ศิรู้ว่ามันไม่หายวับไปทันทีหรอกนะ แต่วินาทีที่คุณรู้ตัวว่ากำลังแบกนั้น นี่คือก้าวแรกของการวางลง ปีใหม่นี้คุณไม่ต้องเป็น New You ที่สมบูรณ์แบบหรอกค่ะ แค่ขอให้เป็นคนเดิมที่ใจเบาขึ้น ใจดีกับตัวเองมากขึ้น แค่นี้ก็เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ใครๆก็ได้มายากแล้วนะคะ ใครที่ตั้งใจจะทิ้งอะไรหรืออยากระบายความหนักของปีที่ผ่านมา พิมพ์บอกศิในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ศิจะคอยอ่านทุกคอมเมนต์และขอเป็นพยานในการ set zero ครั้งนี้ให้คุณเองค่ะ ขอให้ปีใหม่เป็นปีที่คุณยิ้มให้ตัวเองได้บ่อยมากขึ้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับศิช่องสมาธิ สามร้อยหกสิบ องศา บ๊ายบายค่ะ